วัดเก่าครับผม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้เราก็ เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็จะพา แม่ขันทัวร์ในหมู่บ้าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุจึงโนพันเตจักมายถาภะเลยถามุลเหยถากุสเล
เสร็จบ้านนี้ก็จะเดินทางต่อไปบ้านใหม่กันนะครับ นี่ครับ ไม่รู้เหมือนกันเนาะแม่ขันลงรถมานี่ เสียงคางเฮ่อเฮ่อเฮ่อ ไม่รู้เป็นอะไร หรือว่าคิดถึงเพื่อน หรือว่าคิดถึงลูกชายก็ไม่รู้
เนาะ
สวัสดีครับ
หลายปี
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีเอฟ
วัดก็มีจังซี่ล่ะเนาะ
ซีแฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม
เอ่อมีผู้มีศรัทธา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ
เขาตั้งขึ้นแล้วก็มีศรัทธา เอ่อมันบ่มีก็บ่เป็นหยังเด้
วันนี้ก็ วันพระใหญ่
ที่ผมก็เฮ็ดมาอยู่แต่ว่ากันเฮ็ดมาอยู่
เราก็แวะเข้าวัดกันนะครับ
เออแต่ว่า
พาแม่ขัน
ก็ กันเว้าแล้ว
แวะเข้าวัดนะครับเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยมีคนจะอยู่บ้านนะครับ
ทุกคนมันก็มีศรัทธาเนาะ ก็เลยอยากทำบุญ อ่าบาดนั้น
มาช่วงเช้าๆก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญวันพระใหญ่กัน
เอ่อพี่น้องก็ แต่ว่าเด้เด้เพิ่นก็สิได้ทำวัดเก่าเนาะ
วันนี้เราก็พาแม่ขันเข้ามา
เออ มีหยังเพิ่นก็สิได้มา
หาคุณพ่อคุณแม่ใน
อ่าประกาศให้พี่น้องฟัง
วัดนะฮะนี่ครับก็มีข้าว
อ่าเป็น อ่าไปลงอุโบสถเนาะมานี่
มีอะไรให้แม่ขันกินตลอดนะ
ในบ้านมงโกใกล้ๆนี่หรอก
แม่ขันเงินของเราก็ยิ้มแฉ่งเลย
เอ่อ ขอเชิญชวนไปนำกันเด้อ
นี่ครับขอกินด้วยนะครับนี่
เอ่อย่างเอาก็ได้ว่าซั่น แต่ที่ผมก็ย่างไปนี่ล่ะ
คุณแม่ก็ให้นะครับ
เอ่อแต่ เอ่อแต่บวชผู้หมดบ่มีรถเด้ย่างไป
นี่แหละ มีข้าวได้กินตลอดเลยนะฮะ
เอ่อบ้านมันทางก็ลาดไปที่หยัง
ตั้งแต่เข้ามานี่
มีรถพอ
กินยังไม่หยุดปากเลยนะ
สำรวมนะครับพอสำรวมก็พอบุญร่วมนี่ละเพิ่นไป
อืม อ๋อมีห่อข้าวให้ด้วย
เออ ให้ทีมงานเก่านี่ละไป
นี่ครับ
อันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ครับขอบคุณที่หลายครับคุณแม่ให้โชคให้มันลำๆเรื่อยๆเลยครับเด้
อ่าขอ ให้มีอยู่ดีมีสุขทุกผู้ทุกคน
อสาธุ
สำหรับผมจะห้องตัดเย็บไปหา พอบุญร่วมเนาะทำวัดเก่าครับผม
ไปเอาน้ำพันอีกไปเอาน้ำพันอีก
รถออกจากวัดเด้อรถของผมมาออกจากวัดเข้าห้วยเจ้าเด้อ
นะครับ ก็ เราก็แวะ
แต่ถ้าไม่จะออกมามันก็ค่อยตามเส้นทาง
นะครับ เข้ามาในบริเวณวัดเนาะแวะเข้ามา
คือว่าแลนครับยังยัง
ข้าวนะครับ เข้ามาวัดนี้ก็คนใจบุญเยอะนะครับ
ตามถนนเลยได้เวลาออกไปเลยแลนไปเลย เอา
คนใจบุญเยอะ
เอาวันนี้จะมาทำวัดตั้งกันเด้อนะ
ช่วงเช้าๆนะครับก็ คุณแม่ทำบุญแล้วก็ลงมา เอาข้าวให้แม่ขันกินกันนะครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้เราก็ เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็จะพา แม่ขันทัวร์ในหมู่บ้าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุจึงโนพันเตจักมายถาภะเลยถามุลเหยถากุส
เสร็จบ้านนี้ก็จะเดินทางต่อไปบ้านใหม่กันนะครับ นี่ครับ เขาในบ้าน ก็บ่คือพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ออกมาพักแล้วครับผมพี่น้อง เราก็ออกมาพักแล้วนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ก็ควานลิงไปเอาต้นกล้วยมาให้แม่ขันกินครับ ตอนนี้เราก็พักที่เดิมนะฮะออกมาพักที่เดิม นี่ครับ ก็กำลังทำกับข้าวกันนะครับควานจริงกำลังจะทำอะไรควานจริง ตำถั่ว นี่ครับตำถั่วโอ้โหโหโห เป็นตาแซ่บเดี๋ยวควันไหลหุงเขาแป๊บนึงครับผม นี่กดเลาะเลาะอ้ออ้ออ้อล่ะ โอ้ เป็นตาได้กินมาเนาะ แม่บ้านมาอยู่ครับมื้อนี้พ่อบ้านใจกล้าครับ เฮ็ดเองครับพี่น้อง แม่ขันก็ยืนกินหญ้าทะ กินถ่ายอยู่นั่นละเด้อเดี๋ยวคุณพ่อหุงเขา สกัน กูแหละคนจริงว่าสุดยอดเลยกับเขามื้อนี้ ตบบ้องหูบ่ออกแม่นวะ <laughs> คักหลายหู เขาว่าท่านสุกครับเขาว่าท่านสุกแต่ว่าตำสมสิแล้วแล้ว นี่ครับ ตอนนี้กำลังหนึ่งอยู่ครับ เขาเฮากำลังหนึ่งอยู่ครับ นี่แม่ขันก็กินรอนะครับผม แม่ขันกินรอ ต้นกล้วยของเราก็จัดมาให้เหมือนเดิมครับแม่ขัน นี่ครับบนรถเราก็มี บนสาเล้งเราก็มีวันนี้ฝนตกแน่นอนครับเพราะว่าฟ้าครึ้มมากเลย เราเลยไปไหนไม่ได้ เราต้องหาที่พักแบบ หลบแดดหลบฝนได้ครับนี่ ไม่รู้เหมือนกันเนาะแม่ขันลงรถมานี่ เสียงคางฮือฮือฮือ ไม่รู้เป็นอะไร หรือว่าคิดถึงเพื่อนหรือว่าคิดถึงลูกชายก็ไม่รู้ อดเอาเด้อแม่ขันเด้อ อดเอาเนี่ย อดเอาเจ้า นี่ครับตอนกลางวัน อยู่ใต้ร่มไม้ ใบข่อยนะครับต้นข่อย ต้นเริ่มเลย แม่ขันไม่มีแดดแล้ว อยู่แบบสุขสบายเลย วันนี้ หลวงพ่อท่าน ไปลงอุโบสถ ครับเราก็บอกหลวงพ่อไว้ว่าถ้าไม่มีที่ไปเราก็จะกลับมา พอดีเรากลับมาหลวงพ่อไม่อยู่นะครับไปลงอุโบสถ ก็เลยฉวยโอกาส <laughs> ถือโอกาสพักรอหลวงพ่อท่านนะครับหลวงพ่อท่านก็ใจดีใจดีครับ มาพักได้เลย หลวงพ่อบอกไว้นะฮะมาพักได้เลย นี่ครับรอยพักเมื่อคืนนะฮะ แม่ขันก็นอนที่นี่กินที่นี่ วันนี้ฝนตก ไปอีกวัดหนึ่ง มีหญ้านี้ดีมากๆเลย แต่ว่ามันอยู่ไกลคลื่นเน็ตคลื่นอะไรก็ไม่มี สัญญาณเน็ตไม่มีแล้วก็น้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มี เราต้องจำเป็นครับต้องกลับมาที่เดิมครับ โอ้โหช้างนี่ถ้าเลี้ยงที่นั่นนะครับ รับรองว่าเดือนสองเดือนนี่สบายมาก
เรียกสบายอ่ะสอง
สบายมากเลยเนี่ยเพราะว่า
สองสามเดือนสบายเหรอ
วัดป่าตรงนั้นนะครับโอ้โหป่าอุดมสมบูรณ์มากหญ้าเพกนี่สวยงามมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับเรา หาที่สะดวก แล้วเราก็จะเลาะไปฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนั้นเราก็ ไม่ได้ไปละ แห้งผลว่า น้ำบ่หลายดอก มันหอนมันเดือด ครับ กับข้าว ของเรา ใกล้แล้วครับใกล้ความเป็นจริงแล้วอาจจะได้กินแล้วเด้อ นี่ครับแม่บ้านไม่อยู่ก็จะประมาณนี้ครับมีแต่พ่อบ้าน ช่วยเหลือกันนะครับ วันหลายก็หุงข้าวก่อนจริงทำกับข้าว สองควานลูกรัก เราก็ไปหาอาหารให้แม่ขัน เสร็จสับเรียบร้อยทุกคน ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆคลิปดีๆคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่พลาดกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับผม